ครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์เครื่องมือช่างตามห้างร้านเครื่องมือช่างแถวบ้านมานะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ผมเกิดความสงสัยนะครับว่าถ้าผมไปซื้อตามห้างร้านเครื่องมือช่างเนี่ย ถ้าเทียบกับออนไลน์แล้วเนี่ยราคามันจะต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มันจะต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับครับสำหรับราคาห้างร้านเครื่องมือช่างนะครับผมก็มีตะไบนะครับ61 บาท บวกกับตัวของตลับเมตรนะครับอยู่ที่ 127 บาท แล้วก็บวกกับตัวแปรงทองเหลืองนะครับ51 บาท แล้วก็บวกกับใบตัดของมากิต้านะครับ29 บาท แล้วก็บวกกับสกรูนะครับ14 บาท แล้วก็ 19 บาท ก็รวมเป็นเงิน 300 กับอีก 1 บาทนะครับ ครับสำหรับทางเลือกออนไลน์นะครับตะไบ108ตัวแปรงทองเหลือง 217 ตัวตลับเมตร 174 ตัวใบตัดเหล็ก 49.88 ตัวของสกรู58 ตัวของสกรูอีกตัวหนึ่ง52 ครับ ครับสำหรับราคาที่ต่างนะครับ อันนี้คือราคาของออนไลน์ลบกับราคาที่ซื้อที่ห้างร้านนะครับ คือ 301 บาท ทีนี้ต่างกันอยู่ที่ 357 บาทนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เอา ของ 301 มาหารนะครับ แล้วก็คูณ 100 ไปนะครับ ก็ต่างกันอยู่ที่118%นะครับ ก็ไม่ว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ มันก็ต่างมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกซื้อ